หยกพม่าเจไดต์ไทเอ เป็นหยก รวมหลายสีเลยนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งสีเขียวเข้ม เขียวอ่อน เขียวกลาง สีขาว สีเทา น้ำตาลนะคะ น้ำผึ้งค่ะ นะ อันนี้จะเป็นไซส์กลมเจ็ดมิลนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้มีสี เทาขาวเขียวส้มนะคะ ใส่ให้ดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชิ้นนี้จะประมาณกลมเจ็ดมิลนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นสีเขียวอมเหลืองนะคะ เขียวอมฟ้าขาวน้ำตาลค่ะ กลมเจ็ดมิล ต่อไปชิ้นนี้จะเป็นเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้ม เขียวกลาง แล้วก็มีเขียวอมฟ้า สีส้มนะคะ นะชิ้นนี้นะ สวยงามตามนี้ค่ะ จะเป็นรวมสีนะคะ กลมเจ็ดมิลเหมือนกันนะคะ ชิ้นนี้จะโทนอ่อนๆนะคะ สีส้มนิดๆนะคะ สี ขาว สีเขียวกลางนะคะ เขียวกลาง เขียวอ่อนค่ะ แล้วก็ส้มนะคะ ต่อไปชิ้นนี้นะคะ จะมีเขียวเข้มอ่อนสลับกันนะคะ โทนเข้มอ่อน แล้วก็มีเขียวอมฟ้าด้วยนะคะ เขียวเขียวแอปเปิลด้วยนะคะ ตามนี้ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นเขียว เข้มนะคะ เขียวเข้มเทาแล้วก็สีส้มนะคะ เขียวเข้มเทาส้มแล้วก็ขั้นด้วยหยกขาวนะคะ นี่ค่ะ กลมเจ็ดมิลเหมือนกัน ต่อไปชิ้นนี้จะเป็นหยกน้ำผึ้งนะคะ จะเป็นสีออก เหลืองน้ำผึ้งนะคะทุกคน ชิ้นนี้กลมเจ็ดมิลเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ กลมแปดมิลนะคะ มีเส้นนี้ค่ะ มีเป็นเขียวกลาง เขียวอ่อน แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ขั้นกันแบบนี้นะคะ กลมแปดมิลค่ะ ต่อไปจะเป็นจะไปเป็นสีล้วนนะทุกคน สีล้วนชิ้นนี้นะคะ จะเป็นออกสีประมาณนี้ค่ะ สีเขียวโทนกลางๆอ่อนๆนะคะ กลมประมาณ กลมแปดมิลนะคะทุกคน ชิ้นนี้ค่ะ เขียวอมฟ้านิดๆนะคะ อันนี้ก็กลมแปดมิลเหมือนกัน สีออกประมาณเขียวโทนกลางๆนะคะ โปร่งแสงค่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ นี่ใส่ให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกลมหกมิลนะคะ หยกขาวค่ะ ไซส์เล็กนะคะ เวลาใส่ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้สีล้วนอีกเส้นหนึ่งนะคะ กลมเท่าไหร่ กลมเจ็ดมิลนะคะ สีออกเขียวอ่อนนะคะ เขียวอ่อนอมเหลืองนิดๆนะคะ ใส่ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเขียวอ่อนนะคะ ไซส์กลมแปดมิลนะคะ เขียวอ่อนกลมแปดมิลค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้สีออก เขียวอีกโทนหนึ่งนะคะ เขียวล้วนนะคะ โทนกลางๆนะ กลมแปดมิลค่ะ ประมาณนี้ อันนี้นะจะเป็นกลมสิบมิลนะคะ เขียวโทนกลางอ่อนนะคะ กลมสิบมิลค่ะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ อันนี้กลมสิบมิลอีกเส้นหนึ่งนะคะ ไม่ใช่สิบมิลสิ อันนี้จะเป็นแปดมิลนะคะ สีออกเขียวอ่อนนะคะ สีล้วนนะคะ มาเขียวเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่จะเป็นเขียวโทนกลางนะคะ กลมแปดมิลค่ะ แปดมิลหรือสิบมิล น่าจะสิบมิลนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีลวดลายนิดๆนะคะ ของความเป็นเขียว กลางๆนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้กลมสิบมิลค่ะ ต่อไปจะเป็นหยกขาวนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นกลมสิบมิลนะคะ สิบเกือบสิบเอ็ดมิลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หยกขาวนะคะ ใส่ให้ดูประมาณนี้ค่ะ มาดูหยกขาวอีกเส้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นประมาณกลมแปดมิลนะคะ สีหยกขาวประมาณนี้ค่ะ มันจะไม่แบบขาวแบบเหมือนกระดาษนะทุกคน อันนี้จะเป็นขาวอมเขียวนิดๆนะคะ เป็นธรรมชาติของหยกนะคะ ตามนี้เลย นะ มาดูเส้นนี้นะคะ เส้นนี้จะเป็นหยกเขียวเข้มค่ะ กลมแปดมิลนะคะ หยกเขียวเข้มเนาะ โอเคค่ะ อ่ะเส้นนี้ไปอย่างเส้นนี้จะกลมแปดมิลนะคะ สีเขียวตรงกลางนะคะ โปร่งแสงค่ะ แปดมิลนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูแปดมิลกับสิบมิลนะคะ ทุกคนนี่ แปดมิลสิบมิลค่ะ เราใส่หกมิลให้ดูก่อน อันนี้คือหกมิลนะคะ ทุกคนหกมิล อันนี้เจ็ดมิลนะคะ จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เจ็ดมิล อันนี้แปดมิลค่ะ นะคะแปดมิลเนาะ ประมาณนี้ค่ะ หก เจ็ด แปดนะคะ แล้วก็สิบค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เลือกตามชอบได้เลย สี สดใสสวยงามตามธรรมชาตินะคะ หยกพม่าแท้ค่ะ